SKywalk นี้นะฮะสามารถเดินเชื่อมต่อห้างเดอะมอลล์แล้วก็น้อมจิตได้นะฮะ ผมเคยเดินเชื่อมไปถึงเดอะมอลล์แล้วนะฮะแต่รอบนี้ก็จะไปที่ห้างน้อมจิตนะทุกคน น้อมจิตนี่ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์นะครับ ตรงนี้ก็มีห้างตะวันนานะฮะ